สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่างเอกลพบุรีนะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนเช้านะครับกำลังจะ เดินทางไปคลอง13ก็ระหว่างรอต้นเจ้าพระยานะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง ขึ้นปืนดูก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว ลองนั่ง เนี่ยนะครับหน้าช่องบานดูว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอเจ้าต้นไอ้ต้นยังไม่มาครับ แต่เดี๋ยวลองไปติดตามชมมันครับว่าวันนี้ได้สวายบ้างเปล่าก่อนจะไป ยิงปลาไกลๆนะครับก็เดี๋ยวลอง ดูที่ ตูน้ำบ้านผมก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยวลอง นั่งดูครับว่า มันเคยจะมาขึ้นทุกๆเช้านะครับเช้าแต่ว่าปลาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเปรียวแล้วก็ตื่นนะครับยิงทีหนึ่งต้องยิงให้โดนเลยครับ ถ้ายิงผิดเนี่ยก็จะเงียบไปนาน หรือยิงโดนตวงเนี่ยก็จะเงียบไปนานเลยเพราะว่า น้ำมันเบานะครับมันจะแตกฝูงง่ายครับเดี๋ยวลองนั่งขึ้นปืนดูครับว่า จะมีผลงานได้ยิงบ้างไหม ลองไปติดตามชมกันครับ ตัวมึงจะไปยืมเวลาสะพานมานั่งงี้กว่า ไม่รู้ เรียบร้อยต้น เตรียมซ้ำ โดนแล้วครับดูดิครับปลายังไม่รู้ตัวว่าโดนนะครับ ต้นขึ้นยางได้เลยหนู นิ่งนิ่ง ออกแล้วครับออกแล้วครับนี่ครับ โอ้โหแสบมือครับ โอ้หยุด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 ก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวข้อเท้าก่อน ลื่น ไปนู่นแล้ว
จะโดนไหมเนี่ยมันนะ
แต่จะเต็มลำต้นปลาเข้านะ เดี๋ยวเอาให้หมอเอาให้หมอไอ้หา เดี๋ยวซ้ำผิดอีก
โอ้ดูปลา ปลาอะไรติด
สวาย ร้อยก่อน
โอ้โห
สามที โอ้โถเดี๋ยวก็ขาด ฮู้ไม่ได้เรื่องแล้วเองนี่
มีปลาปลาที่ตัวปลา ยัง
ให้ร้อยก่อน ให้อภัยเขานะ โอ้โห
ต้นพริกเลือดเลยนะ5 โล
สวยจังนะสี
เฮ้ยวันนี้ซ้ำปลาโดนนะ
นี่อะไรเนี่ย วัด
มาแล้ว
ต้นปลดปลาครับ ยอดนะตัวเนี้ย แต่เช้าเลยเช้า จะไปไหนเนี่ย ต้น
ฮะ
จะไปไหนเนี่ย
วันนี้ไปของ13เจอปลาหน้าบ้านเอาไว้ก่อน
<laughs> ตุนไว้ก่อนหนึ่งตัว
ขึ้นน้ำ แบบวัดไงนะ วัดมณีอ่ะเห็นปะ วัดมณีอ่ะ
หนึ่งแต้มครับ
วัดมณีเวลามันขึ้นน้ำมีปืนรอเต็มหมดยิงกันใครฝีมือดีก็ได้ไป
เลือดโซก
6 โล
ของปลา
หมูพอดีเลยแก
หมูพอดี
ไปดูกันครับ
ตุนใส่ลังไว้กัน
ไปดู ที่ต่อตุนใส่ลังไว้ก่อน
ปลาครับ
วิทน้ำผมไม่ได้กรองเลยที่หมายเข้าบ่อท่าน
ลูกสวายอะ เอาละ
มันมีลูกสวายลูกปลา
มันเข้าเหรอสวายไม่เข้าใช้ลิงแล้ว
ถ้าเทเข้าดิ
เหรอ
ในบ่อพี่อนันต์เนี่ยเข้าเลย
เหรอ
ยิบจากในคลองมาคอยอ่ะ ลูกเทโพก็งามไปหน่อย
แต่ปลาช่อนลูกปลาช่อนจะครอบกับเข้าแน่ มันไปขึ้นโน่นอย่างนี้นะ เหรอ
ฮะ
นี่ป่า
ไม่ไหนไม่ไหนหลุดแล้ว
ว่ายน้ำลงไปเก็บมา
แล้วมันรู้เลยไงรู้ไงโดดแล้วมันเฉยอยู่ฮะ
รู้ผมว่าผมยิงโดนผมเห็นนะ
ว่า
ผมมองเห็นก็มันลงปุ๊บผมก็ยิงปุ๊บ เห็นน่ะ
มันก็นิ่งด้วยรู้ไม่โดน
มันวิ่งย้อนเข้ามานี่
เหรอ ลอยแล้วไหมน่ะ
ลอยแล้วยอมแล้ว
ลอยแล้วไง โอ้โหตัว
ยังไม่ยอมง่ายๆ
ไอ้เกินระแวง
ไปก็หมดตึกเลยเนี่ย ฮะ
เลือดบก
น้ำมันตีมันไปด้วย
ฮะ
น้ำมันตีมันไป
มันว่ายหนีด้วย
มันลงปูด
วิ่ง
ตะกี้มันยังเข้ามานี่เลย
เนี่ยเหมือนลูกปลาสวายวะ
ปลาหมอว่ะ
อันเนี้ยลูกปลาหมอ
ปลาหมอ โดดเห็นตัวเลย
เนี่ย
ปลาหมอหมอก้มอ่ะ เอาไว้แล้วเดี๋ยวดักไว้ให้ปล่อยนะ
ไม่เอา
ฝากไว้เลี้ยงหน่อยก็ได้
ฝนตกไม่ออกหมด
ออกป่ะ
ออก
เขาว่าไม้ลำมันเดียวเนี่ย
ว่า
ก็ไม้ลำขุดไม้ลำวางมันยักขึ้นไม้ลำไม่ได้ อย่าให้มันลอดใต้รูมาแล้วกัน เอาปลาหมอแพงนะ
เนี่ย แท่งมันเนี่ยแป๊บเดียว
แต่เงี้ย
หน้าวัด
หน้าวัดบุญผาไทยมาขาด
สุ
สู้ไง
แก่กัน
เอาปลาหมออ่างทองมาขาย
ปลาหมอไอ้นี่
เขาบอกมันมีสองอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้มีไบโพสุล่า
อะไรนะ
มีชุมพรกับไบโพสุล่า
ที่เลี้ยงชุมพรไว้ไม่ได้เอาดินใส่นี่ไม่ได้โตเลยทางเดี๋ยวเข้าป่า
ออกมานี่แล้ว
ไม่ได้โตเลย
ก็ยังดี
เลี้ยงยังไงอยู่ยังไงเขามาให้ตัวใหญ่เลยนะ
ไม่มีดิน
1,500เขาต้องมีดินมีเกลืออะไร มีดินมีเกลือ
แม่งหลุด หลุดจริงเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไปแล้ว จริงเหรอ
เมื่อกี้มันก็ยอมนะอยู่สะบัดเลย
ดูไปแล้ว แม่
แต่ถึงค่อยๆเล่นมันนะไม่รู้มันโดนตรงไหนมันลอยเนี่ย
โดน
มันคงจะโดน
ท้องโดนข้างๆตัว
โดนตรงอ่อน
โดนช่วงหางว่ะ
ไอ้เหี้ยลอยแล้วตอนเนี้ย
ฉีก
ปิดกล้องได้
ได้คลิปแล้วปลาหลุด
ปืนนะยิงโดน แต่คนน่ะเล่นปลาหลุด
เออ หลุดได้ไงวะ
โดนไม่หนาเนี่ยโดนเนื้อเยอะไม่ขาด
โดน
ก็น่าจะโดนแถวท้องผมว่ามันโดนแถวท้องอ่ะ ถ้ายกมันตอนมันลงเห็นเลยวิ่งลงไป